คำสาบานทำงานแล้ว แต่จ้อยจะเจอคนดีเพราะเคยเจ็บมาก ใช่ คิดว่าเจ็บแล้วจำอ่ะแม่ เจ็บแล้วจำ เนาะเจ็บแล้วจำ สวัสดีนะคะ แล้วจะบอกว่าแม่แม่แม่จ๋า จะบอกว่า วันที่4วันจันทร์ที่4นี้คดีอีเลดี้นะ รอฟัง นะจ๊ะ ว่าจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังนะแม่นะ <laughs> เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังนะจ๊ะ อุ้ยตายไม่มีใครรู้เลยคดีเลดี้วันที่4นะจ๊ะ โอเคไหม เตรียมฟังเด้อเตรียมฟังเด้อสิออกหัวออกก้อย จะออกหัวออกก้อย ออกนิ้วกลางนิ้วนาง รอดูนะ <laughs> อินเลดี้ปิดอีก3-4 วันก็ไม่ได้อีห่า <laughs> มึงก็ปิดก่อนก็ได้อีดอก <laughs> แต่มันยังไม่ตัดสิน มันยังไม่ตัดสิน เพราะฉะนั้นก็รอฟังรอฟังนะคะ สวัสดีครับผอ.กำลังจะตื่นมาก็เห็นผอ.คนงาม สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ถ้าไม่อ่านคอมเมนต์หรือข้ามไปไม่ได้นะคะ แม่แมรี่ไม่ยอมนะ <laughs> ใช่ แม่แมรี่ไม่ยอมนะ ขอให้เป็นข่าวดีนะคะ ต้องเป็นข่าวดีเท่านั้นค่ะ แต่จ้อยไม่กินของสกปรกค่ะ เคยกินนะคะ แต่จะไม่กินอีก มันมีหลายคดีโพดจำบ่ได้ <laughs> รอวันที่4แบบใจจดจ่อนะคะ ข้ามไปวันจันทร์เลยได้ไหมคะ <laughs> วันที่4คดีกับมาลีเหรอคะ ใช่ค่ะ เห็นไหม แต่พอไม่พูดก็ไม่มีใครรู้ แต่ อีเลดี้ ปากปันดง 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 มึงเหยี่ยมๆในห้องนี่ <laughs> จัดให้คักๆเรื่องพอ ก็ต้องรอนะคะ เอาคดีของตาจ้อยได้ยินว่าวันที่14ใช่ไหมใช่ค่ะ คดีตาจ้อยวันที่14คดีอีเลดี้วันที่4ค่ะ <laughs> โอ้ยมิสใต้ถุนศาลนะคะ <laughs> ครั้งแรกเบิ่งเจ้าไลฟ์สดสวัสดีค่ะ นางติดคุกเลยไหมแบบนี้ก็ต้องรอฟัง ก็ต้องรอฟังนะ ตาจ้อยไม่กินของตกพื้นจ้า มาลีผูกพันกับเลข4 ตาผอ.หวานมากเลิศ แนวโน้มชนะไหมผอ.มันยังไม่ตัดสินนะคะ ต้องรอดูมันยังไม่ตัดสินนะวันจันทร์นี้ยังไม่ตัดสินนะ อยู่ในช่วงสืบสวนสอบสวนนะคะ ก็รอดูว่าจะลงแบบไหน อันนี้คือ เดาไม่ถูกจริงๆเพราะว่ามันมีเหตุการณ์มันมีที่มาก็เลยเดาไม่ถูก แต่เดี๋ยวถ้าคดีนี้มันจบแล้วจะมาเล่าให้ฟังว่า มันมีตัวแปรอะไรที่ทำให้ เป็นแบบนี้นะคะ ตอนนี้ยังไม่อยากเล่า เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังแน่นอนบอกเลยว่ามันพีคมาก ฉันอยากหยุมหัวมากฉันอยากจะ <sighs> เอา ถ้าไม่รู้ก็จะไม่รู้ไปเลยนะ ทุกคนในนี้ส่วนมากเขารู้ว่าคุยเรื่องอะไร ขอรอล่วงหน้าเลย มีลุ้นอีกขอให้เป็นข่าวดีนะคะ พอก็หวังว่ามันจะเป็นข่าวดีนะแม่ อ่านออกเสียงขอบใจ ดอกแก้วไหแน่เว้าหอดย่าย <laughs> แต่เชื่อผอ.ค่ะเพราะผอ.เป็นคนชัดเจนใช่ คือ อันนี้ยังพูดไม่ได้จริงเพราะว่ามันมีตัวแปรทุกคน พูดได้แค่ว่าคดีนี้มันมีตัวแปรซึ่งมันเป็นตัวแปรที่เราไม่ได้แบบ คาดคิดมาก่อน แล้วมันเกิดขึ้นมาซึ่ง มันเป็นเรื่องที่ เหนือการควบคุม พูดแค่นี้แหละว่ามันเหนือการควบคุม จะพูดว่าไงดีล่ะ มันเหนือการควบคุมซึ่งเราวางแผนไว้แล้วแต่มันไม่เป็นไปตามแผนซึ่ง ตอนแรกเราไม่รู้เรามารู้ภายหลัง ก็ต้องรอดูว่ามันจะ ออกมารูปแบบไหน อันนี้ต้องคอยดูเลยเพราะว่า พอก็ลุ้นเหมือนกันว่ามันจะออกมารูปแบบไหน คือถ้าครั้งแรกอะ ถ้าครั้งแรกที่เราไปแล้วแบบ มันเป็นเหมือนอย่างที่เราคิดนะ คือบอกเลยว่ายกฟ้องอะยกฟ้องแน่ แต่อันเนี้ย มันมีตัวแปร มันเลยทำให้เรา50-50ซึ่งเรามาแก้เกมทีหลังเนี่ยก็เราไม่รู้ว่าแบบมันจะออกมาแบบไหน มันจะออกมาในรูปแบบไหนอันนี้เราแบบ ไม่รู้จริงๆ ถ้ารู้เนี่ยพอจะฟันธงเลยก็เหมือนเมื่อวานเนี่ย ถ้าใครอยู่ในไลฟ์สดพอก็จะบอกเลยว่า คือวันนี้ที่ตัดสินคดีอิมาลีเนี่ยก็คืออิมาลีแพ้แน่นอน พอก็จะฟันธงไปเลยว่ามันแพ้ อันนี้คือพอรู้อยู่แล้วว่ามันจะแพ้ แต่คดี ไอ้วันที่4เนี่ยด้วยความที่มันมีตัวแปรก็เลย ต้องรอดูว่ามันจะออกมารูปแบบไหน คือไม่มีคนรู้จริงๆพอเองก็ไม่รู้ นะคะ อย่าบอกนะว่าศาลจะยกฟ้องคดีเจ้า ก็ดีสิถ้ายกฟ้อง เพราะโจทก์ไม่ใช่ผอ.นี่ผอ.เป็นจำเลยผอ.ไม่ใช่โจทก์ ถ้าเขายกฟ้องนี่ก็ดีสิ <laughs> ยังไงก็อยู่ข้างพอค่ะขอบคุณค่ะแสดงว่าอาจจะไม่เข้าตามเงื่อนไขหรือเปล่า รอฟัง ชนะแน่ยังไงก็ชนะเพราะว่าเรื่องไม่ได้ คือเปอร์เซ็นต์ชนะมันก็มีสูง เปอร์เซ็นต์ที่มันจะไม่มันก็มีเหมือนกัน ก็เลยแบบ คือด้วยความว่าที่เรา พลาดก้าวแรกอะ ซึ่งเราไม่ได้คิดว่าเราจะพลาดก้าวแรกแต่มันพลาด รอดูว่า มันจะ แก้ไขได้ไหม ซึ่ง คือบอกตรงว่า เราไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้ เราก็ต้องพยายามสู้ให้จนถึงที่สุดนะคะ รอดูว่ามันจะแบบมันจะโอเคไหมแต่ถามว่าเอาจริง นะต่อให้คดีออกมาแล้วแบบ สมมุติเรา ไม่ชนะ ถามว่ามันมีผลอะไรกับพอไหมมันก็ไม่มีผลอะไรกับพออยู่ดีไง มันไม่มีผล มันอาจจะเสียหน้าหน่อย แค่นั้นแหละ มันอาจจะเสียหน้า แล้ว EFC ฝั่งนั้นมันจะลุมยำฉันมันก็มีแค่นี้แต่ถามว่า มันมีผลกับชีวิตเลดี้ไหมไม่มี มันไม่มี นะ มันไม่มีค่ะ เพราะมันไม่สามารถที่จะเอาคำสั่งศาล ที่ไทยมาสั่งที่สวีเดนได้มันทำไม่ได้นะคะ สั่นที่4นางฟ้องพอเหรอคะ วันที่4นางฟ้องใช่ นางเป็นโจทก์พอเป็นจำเลย บอกว่าอีหยังใบหวยมาซะก่อนพอ14ค่ะ ชัดเจนดีค่ะผอ.พูดไม่กำกวม ได้ก็บอกได้ไม่ชัวร์ก็บอกไม่ชัวร์ใช่ก็ไม่ชัวร์ก็คือไม่ชัวร์ไง ถ้าไหนไม่ชัวร์จะบอกไม่ชัวร์แต่อย่างคดี ของอิมาลีเมื่อวานก็คือบอกว่าอิมาลีแพ้แน่นอน อันนั้นก็คือพอชัวร์ 100% อยู่แล้ว พอรู้มาหลังบ้านก็คือมันแพ้แน่นอน มันแพ้แน่นอน บอกเป็นอย่างผอ.เราเดินหน้าด่ามันต่อ <laughs> ด่าอยู่แล้วค่ะ ด่าอยู่แล้ว แต่ไอ้คดีทะเบียนราษฎร์ยังไงมันก็แพ้อยู่ดีไง คือฉันจะไปเอาคืนเธอคดีนั้นจ้ะแล้วโทษหนักกว่าอีกจ้ะอีดอก ตาจ้อยจะไปช่วยนางหรือเปล่าจะช่วยทำไมล่ะ จะช่วยทำไม คดีแรกมาลีฟ้องผอ.คดีที่สองผอ.ฟ้องมาลี เรื่องทะเบียนราษฎร์ใช่ไหมคะใช่ค่ะ อ๋อวันที่4คือเขาฟ้องเจ้าก็ขอให้ผ่านไปราบรื่นด้วยจ้ะใช่ <coughs> ขอบคุณค่ะแม่ค่ะ เรื่องบริจาคนี่แหละจะโดนตรวจบัญชีย้อนหลังใช่ เรื่องบริจาคจะโดนตรวจ บอกเลยว่า มึงโดนหลายดอก มึงโดนหลายดอก ก็อย่างที่ผอ.พูดนะ เราอยู่ต่างประเทศ ไหนผอ.บอกว่ามันทำอะไรเราไม่ได้ แล้วทำไมมันฟ้องค่ะ ก็เป็นสัญชาติไทยก็ฟ้องได้ค่ะ คำว่าทำอะไรเราไม่ได้หมายถึงว่า มันอำนาจศาลมันอยู่แค่ที่ไทยค่ะ เข้าใจบ่ อำนาจศาลมันอยู่แค่ที่ไทย มันไม่สามารถที่จะ ให้ตำรวจอยู่สวีเดนมาจับฉันแล้วส่งกลับไทยอันนั้นมันไม่มีอำนาจค่ะ เพราะฉะนั้นเข้ากับอยู่สวีเดนแบบสวยๆมันก็ทำอะไรเราไม่ได้ ถ้าเราไม่กลับไทย ถ้าเขาบ่กลับไทยมันก็เฮ็ดหยังเขาบ่ได้ พอคดีมันหมดอายุความ เราก็ซื้อตั๋วกลับไทยได้อยู่ดี เข้าใจบ่แม่ เข้าใจบ่ แต่ถามว่ามันฟ้องเราไหมมันฟ้องเราได้เพราะเรามีสัญชาติไทย นะคะ อย่างผอ.น่ะสมมติ คดีความเสร็จปั๊บสมมติมันเล่นเราได้หนึ่งดอก เล่นเราได้หนึ่งดอกปั๊บ สิ่งที่ผอ.ทำได้คือ สมมติคดีอื่นฉันชนะหมด แต่คดีฉันแพ้คดีเดียวใช่ไหม พอก็ไม่กลับไทย10 ปี อายุความมันก็หมด มันก็ทำอะไรฉันไม่ได้ แต่ ถ้าอีเลดี้สละสัญชาติไทย ฉันก็ไม่มีประวัติไง ฉันก็ไม่มีประวัติ ฉันก็ไม่มีประวัติไงฉันก็ไม่ใช่คนไทยไง ฉันก็คือคนสวีดิช ฉันไม่ได้ทำเรื่องอะไรในสวีเดนนะ ฉันก็สละสัญชาติไทยแล้ว ฉันก็สามารถเดินทางไปประเทศไทยได้ไง ในฐานะคนสวีดิช เข้าใจไหม เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นก็เดินทางสละสัญชาติ เราก็เดินทางไปไทยได้อยู่ดี ฮัลโหล ฮัลโหล เห็นไหมก็ถึงบอกว่ามันทำอะไรเราไม่ได้ มันทำอะไรไม่ได้ แค่นั้นแหละ ซีเรียสทำไมคะทางออกเรามีตั้งเยอะเราได้เปรียบมันค่ะเราได้เปรียบ หมายสาร หลายคักหมานอีหลีขนดากลุก <laughs> คดีกับคนอื่นไม่ไกลเกลี่ยไม่มีใครยอม แต่คดีกับตาจ้อย แค่นางบอกขอโทษจ้อยก็ยอมเด้อโอ้ยไม่จริงหรอกแม่ รอดูรอดูแม่แมรี่ รอดู นางเจ็บแล้วจำ ตอนแรกนางให้อภัยนะตอนนี้นางไม่ให้อภัย ทำไมก่อนน่ะ เห็นไหมนาง ไม่เท่าไหร่ แต่ทำไมเนี่ยเว้ย นางไม่ใช่เด็กอ่อนนะ ไม่เชื่อเราดูสิ ไหนจะเรื่องวีซ่าอีกค่ะแม่พอ ลายค่ะ ถ้านางไม่มั่นหน้าตั้งแต่แรกคงไม่ น่าถึงจุดนี้โอ้มาถึงเด้อ ฟ้องคดีรอไว้ตอนกลับไทยใช่ไหมคะ คดีทะเบียนราษฎร์อีเถามึงเตรียมล่องใต้ได้เลย นางมีคดีรอยันคลอดลูก สวัสดีค่ะผอ.หน้าสีชมพูมีออร่ามากค่ะขอบคุณค่ะ ท่าสีชมพูเหรอ <laughs> ท่าสีชมพูมันก็เลยเป็นสีชมพู <laughs> จริงๆการเปลี่ยนสัญชาติเขาก็ต้อง สืบประวัติอยู่ดีว่าเรามีคดี อะไรติดตัวไหมอันนี้แค่ถามนะคะ อ๋อก็เรามีสัญชาติอยู่แล้วแล้วเขาจะสืบอะไรเราอย่างคะ เราเปลี่ยนสัญชาติไม่ได้นะคะแต่เรามีสัญชาติเพิ่มได้นะคะ โอเคบ่ เราเปลี่ยนสัญชาติไม่ได้ค่ะแต่เราเพิ่มสัญชาติได้ แล้วเรามีสองสัญชาติอยู่แล้วค่ะ เขาจะมาสืบอะไรเราคะ <laughs> เขาบอกว่าสืบอะไรค่ะสัญชาติฉันมีเรียบร้อยแล้ว วันที่ 4ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ สาธุ สมมุติถ้าแพ้แล้วต้องยังไงอ่ะ ต้องจ่ายเงินเหรอคะ หรือว่า เราต้องติดคุก มันแล้วแต่ว่าโทษคืออะไร โทษก็อาจจะแบบแค่ปรับหรือทั้งจำทั้งปรับ นะคะ กรณีเราขอสัญชาติของประเทศนั้น มันแล้วแต่ว่าประเทศนั้นเขาอยากได้ข้อมูลไหม สวีเดนไม่มีการเช็คประวัติอาชญากรรมจากไทยนะคะ บ่มี แต่บางประเทศ มีค่ะ ที่เช็คประวัติอาชญากรรม แต่สวีเดนไม่มีนะคะ สวีเดนไม่ได้เช็คประวัติอาชญากรรมจากไทย มันคิดว่ามันเก่งมั่นหน้า เปลี่ยนมันตรงไหนมันชอบว่ามันไม่ผิด <laughs> โอ้โห เนาะ ตอนอยู่กับผัวเก่านางไม่เคยให้ เกียรติผู้ให้กำเนิดคนที่รักตาจ้อยคงกำลัง งมหาจุดที่ให้อภัยแต่ล้านเปอร์เซ็นต์นางหาไม่เจอ ไม่เจอ ข่อยอยากให้ FC ตาจ้อยใจเย็นๆ เรื่องยังบ่เกิดจ้าแม่แมรี่เชื่อใจตาจ้อยเนาะแม่เนาะ ถ้าตาจ้อยใจอ่อนจะไม่มีโอกาสได้ลูกเลย ทีนี้ ก็ ตักบอสด่าก็พูดอยู่ เจ้าบ่ได้ไปฟังติ เจ้าบ่ได้ไปฟังติ บอสด่าก็พูดอยู่ เขาอยากได้แต่ลูก เขาไม่ อะไรทั้งนั้น อ้าวนี่ทันไลฟ์เหรอเนี่ย <laughs> อยากให้ตาจ้อยได้สิทธิ์ดูแลเด็กๆคนเดียว เป็นไปไม่ได้ เพราะว่าแม่เขายังไม่ได้ทำอะไร เป็นไปไม่ได้ ก็ต้องรอดูก่อนนะ ว่า วันไหนที่แม่เขาจะเป็นคนที่ไม่มีคุณสมบัตินะคะ ทุกวันนี้ก็คือแม่เขาก็เป็นคนที่มีคุณสมบัติในการเลี้ยงลูกอยู่ดีนะคะ มาฟังวันแรกครับงงแต่ชอบนะ ก็งงตัว บ่ฮู้เรื่องนำเขาบ่แม่น FC ตาจ้อยเนาะ ฟังบ่ฮู้เรื่องตัว